เคยรู้กันหรือไม่ ไฝแบบไหนเรียกไฝมงคล ตำแหน่งไฝขี้แมลงวันบนร่างกายบอกอะไรบ้าง ความเชื่อโบราณ ตำแหน่งไฝขี้แมลงวันบนร่างกายบอกอะไรบ้าง ทำนายตำแหน่งไฝ ไฝดีเป็นแบบไหน แบบไหนปัง แล้วไฝแบบไหนควรเอาออก จุดโงเ่เฮงของไฝทำนายอะไรได้บ้าง ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ไฝที่ต้นคอ ฉลาด แต่ต้องทำงานหนัก ชีวิตค่อนข้างต่อสู้ดิ้นรน ไฝที่คอ เป็นไฝมงคล เป็นคนฉลาด แก้ปัญหาเก่ง ได้คู่ครองที่ดี ไฝที่ท้ายทอย รักความยุติธรรม แต่อาภัพคู่ ไฝที่ไหปลาร้าข้างขวา มองโลกในแง่บวก อ่อนไหวง่าย มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง แต่ทำบุญกับคนไม่ขึ้น ไฝที่ไหปลาร้าซ้าย ใจร้อนเหมือนไฟ แพรวๆ รักสนุก มีคนรายล้อมเยอะ ไฝที่รักแร้ เป็นคนที่ใจร้อน มักจะพลาดโอกาสดีๆ เพราะคิดเยอะ ผู้ชายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว อาจเป็นคู่แท้ ไฝตรงหัวใจ ใฝ่ดี รักเกียรติรักศักดิ์ศรีในตัวเอง ชีวิตจะประสบความสำเร็จ เพราะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ไฝที่บริเวณอก ไฝมงคล ใจเย็น รอบคอบ เก็บรายละเอียด มีพรสวรรค์ ได้คู่ชีวิตเป็นคนดี มีความสามารถ ไฝที่บริเวณลิ้นปี่ มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน เหมาะสำหรับรับข้าราชการ มีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่ที่ดี และเหมาะสม ไฝที่ฐานทรวงอก เป็นคนไม่กล้าตัดสินใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง ส่วนใหญ่ให้คนอื่นตัดสินใจให้ ใช้เงินเก่ง ไฝที่เต้านมด้านขวา มองโลกในแง่ดี ชอบช้อปปิ้ง ชอบใช้เงินเป็นงานอดิเรก เนื้อคู่อาจจะเป็นคนต่างชาติ ไฝที่นมด้านซ้าย เป็นคนตั้งใจใช้ชีวิต อดทนเก่ง มักจะได้คู่ดี คอยสนับสนุนส่งเสริมกัน ให้ชีวิตดีขึ้น ไฝที่ฐานนม ใช้เงินเป็นกระดาษ ชอบใช้อารมณ์นำเหตุผล อารมณ์ไม่ค่อยมั่นคง ชีวิตจะดีขึ้น ตอนที่ตกตะกอนชีวิตได้แล้ว ไฝที่ใต้อกด้านขวา รักสนุก ชอบความบันเทิง ใช้เงินแก้ปัญหา ถ้าระมัดระวังในการใช้จ่าย ชีวิตจะดีขึ้น ไฝที่ใต้อกด้านซ้าย ชอบหาความรู้ใส่ตัว แต่ไม่ทะเยอทะยานจนมากเกินไป ประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ได้คู่ดี ไฝที่สีข้างด้านซ้าย ขี้หงุดหงิด อ่อนไหว เก่งเรื่องบนเตียง และเป็นแม่เสือสาวที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อตลอดเวลา เนื้อคู่มักจะสนับสนุนในเรื่องที่ชอบ ไฝที่สีข้างด้านขวา ชีวิตเรียบๆ พอใจกับชีวิตตัวเองดี โดยไม่ต้องไปแข่งกับใคร มักจะได้เนื้อคู่เป็นคนคุ้นเคย ไฝที่ไหล่ขวา เป็นคนทะเยอทะยาน ต้องอดทนและพยายาม ชีวิตจึงจะดี และมั่นคง ถ้าหมั่นสวดมนต์บ่อยๆ อาจจะมีโชคลาภ ไฝที่ไหล่ซ้าย ไม่ชอบการโกหก เป็นคนซื่อสัตย์ไว้ใจได้ มักจะมีปากเสียงกับคนรักบ่อยๆ เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไฝที่บ่าขวา ความอดทนเป็นเลิศ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ใช้ความลำบากเป็นแรงผลักดันในชีวิต ไฝที่บ่าซ้าย ไม่มีจุดยืนในตัวเอง ชีวิตมักจะผ่านอุปสรรคมาเยอะ ก่อนที่จะสบาย คู่ครองเป็นคนในแวดวงเดียวกัน ไฝที่แขนขวา เป็นคนลุยๆ ไม่ค่อยกลัวอะไร ผิดก็ว่าผิด ถูกก็ว่าถูก ถ้าทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ชีวิตจะรุ่ง ไฝที่แขนซ้าย เป็นคนเรียบร้อย ชอบช่วยเหลือสังคม ถ้าชีวิตลำบาก จะมีคนคอยช่วยเหลือ ได้คู่ชีวิตที่ดี ไฝที่ข้อศอก ไฝดี ฉลาด มีความอดทนเป็นเลิศ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ไฝที่ท้องแขน ชอบวางแผน รอบคอบกับการวางแผนชีวิต ส่วนใหญ่แล้วชีวิตไม่ค่อยลำบาก มีแต่ผู้ใหญ่เอ็นดู ไฝที่บั้นเอว เป็นคนเด็ดขาด กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ชอบความยุติธรรม เป็นคนมีไหวพริบ ช่างพูด เหมาะกับการทำงานที่ได้โชว์ความสามารถของตัวเองคนเดียว ไฝที่ท้องน้อย เรื่องเมาท์มอยนี่รู้หมด มีครบทั้งเงิน อำนาจ วาสนา เนื้อคู่ อาจจะเป็นคนที่ทำงานในสายงานเดียวกัน ไฝที่ท้อง เป็นคนตรงไปตรงมา อาจจะมีคนหมั่นไส้บ้าง ไม่ชอบการถูกบังคับ เนื้อคู่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ไฝที่สะดือ ไฝดี เป็นคนมองการไกล วางแผนอนาคตดีแบบเป็นขั้นเป็นตอน เนื้อคู่หรือคู่ครองมักจะเป็นคนฉลาด ไฝที่อวัยวะเพศ เป็นคนมีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงข้าม และเพศเดียวกัน ความต้องการทางเพศสูง ไฝที่ปากช่องคลอด เป็นคนดูแลตัวเองดี มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มักจะชอบบริหารเสน่ห์ตัวเอง มีแต่คนเข้าหา รักสบาย ไฝที่ข้างเนินอวัยวะ มักจะผิดหวังกับเรื่องความรักบ่อยๆ เพราะโดนมองว่าเจ้าชู้ แต่ชีวิตเรื่องอื่นไม่ค่อยลำบาก ไฝที่ขาหนีบ ดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามาหาได้ง่าย อาจต้องระวังปัญหาที่เกิดจากอารมณ์ทางเพศ ไฝที่ก้น ไม่ชอบความลำบาก ต่อสู้ทุกทางเพื่อให้ชีวิตสบายขึ้น มักจะโชคดีจากความฉลาดของตัวเอง ไฝที่ใต้ก้น ชีวิตดี มีความสบาย หัวก้าวหน้า มักจะไม่ค่อยมีผู้ชายเข้าหา เพราะดูเป็นผู้หญิงเก่งเกินไป ไฝที่สะโพก เสพติดความสำเร็จ มีความทะเยอทะยาน ไหวพริบดี ดูคนออก ได้เนื้อคู่เป็นคนฉลาด และมีความสามารถ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ มีขี้แมลงวันหรือไฝตรงไหนกันบ้าง ใครที่ไม่ชอบก็สามารถเลือกจุดที่ไม่เอาออกได้เลย จริงๆแล้ว ความเชื่อก็คือความเชื่อ ไม่อยากให้งมงายจนเกินไปนะครับ ถึงจะมีไฝหรือขี้แมลงวันในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี หรือไม่ค่อยเป็นมงคล แต่ถ้าเราทำตัวดี ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ก็จะช่วยป้องกันเหตุที่จะเกิด และมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับ ถึงจะมีไฝในจุดที่เป็นมงคล แต่ยังไงก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติกันนะครับ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง